กาแฟหน่อยอย่าเพิ่งมาขอโปร มาเคลียร์มาสะสางเรื่องก่อนค่ะมือเจ้าขามา ทุกคนค่ะ นะคะ พี่ไทยขอดู TikTok บัญชีนั้นหน่อย ที่ทำขึ้นมาเพื่อโจมตี แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ที่ทำมาเพื่อโจมตีทุกคนค่ะใครที่เป็น FC นางบีนางบีเองก็ต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริง นะคะนางบีเองต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะคะมือเจ้าขา น้องผู้ใดที่เป็น FC นางบีแต่นางบีไม่ได้ต้องการให้ FC ของนางบีหรือคนที่รักนางบีหรือคนที่ติดตามนางบีไปทำร้ายใคร เด้อมือเจ้าเด้อ โดยเฉพาะนะคะมือเจ้าขาณตอนนี้นะคะ กับน้องคนหนึ่งนะคะมือเจ้า ที่เขาได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของนางบี เมื่อ ไหร่2 วันที่แล้วไหมหรือว่าเมื่อวานก่อนหรือว่าประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน นะคะ คือน้องได้ส่งข้อความมาหานางบีนะคะส่งข้อความมาหานางบีทางเพจ นางบีค่ะเสร็จแล้วตอนนี้นะคะน้องเองก็บอกก็คุยนะคะ บอกว่าโดน โจมตีหนัก นะคะโดนโจมตีหนักและได้เกิดการ ทะเลาะกันในครอบครัว นะคะมือเจ้าขา ฉะนั้นนางบีอยากให้ทุกคนหยุด นางบีไม่เช็คบิลค่ะ นางบีไม่เช็คบิลแล้วค่ะนางบี cancel บิลกันแล้วค่ะนะมือเจ้าเนาะ นะคะ ใครที่ทำบัญชีนี้ นะคะแล้วอ้างว่านางบีอยู่เบื้องหลัง อันนี้นางบีไม่รู้นะคะ ใครที่ทำบัญชีนี้เดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะ แล้วอ้างว่านางบีอยู่เบื้องหลังนะคะทุกคนค่ะบัญชีนี้
ผู้ใดว่าบ่ดีกับเมียกู
นะคะแล้วอ้างว่านางบีอยู่เบื้องหลัง แคปหรือยังคะ โอเค แล้วอ้างว่านางบีอยู่เบื้องหลังนะคะนางบี ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้นะคะ แล้วอ้างว่านางบีอยู่เบื้องหลังอย่าอ้างนางบี กล้าทำต้องกล้ายอมรับ น้องวันนี้ได้ส่งข้อความมาหา ทางเพจนางบีและแอดมินก็มารายงานของนางบี นะคะมารายงานนางบีนะคะเมื่อเจ้าขาว่าเขาเองก็ยอมรับนะคะว่า เขาอะไรนะ
ฟังความข้างเดียวค่ะ
ฟังความข้างเดียวน้องก็ยอมรับว่าน้องฟังความข้างเดียวและทำอะไรไปโดยไม่คิดเพราะว่าเขายังเด็ก นะคะอันนี้คือสิ่งที่น้อง ส่งข้อความมานางบีมีหมดทุกอย่างค่ะแต่ว่าวันนี้นางบีอยู่โรงพยาบาล แอดมินก็เลยยังไม่ทันได้รายงานให้นางบีทราบ นะคะเขาเพิ่งรายงานมาให้นางบีทราบตอนที่นางบีถึงบ้านตะกี้นี้ตอน1 ทุ่ม นะคะเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาฟังความข้างเดียว นะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สิ่งอะไรจากฝั่งนางบีเลยแล้วออกมาพูด นะคะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เขาเองก็โดนเขาเองก็ยอมรับนะคะว่าเขามีปัญหากับครอบครัวเนื่องจากว่ามีคนนะคะ
กา
โอเคลูกมีคนนะคะมุเจ้าขาไปเอา เยอะแยะมากมายของเขาในอดีตที่ผ่านมา เด้อมุเจ้าเด้อ มาโพสต์มาแฉ นะคะนางบีอยากให้หยุดนะคะมุเจ้าขาอย่าเหตุอย่าไม่ต้องไปสานต่ออีกต่อไป นะคะ คือน้องเขาก็บอกนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจ และเขารู้เท่าไม่ถึงการโดยประมาณนั้นนะคะทุกคน นะคะตอนนี้คือเขาเองก็ได้ออกจาก เขาได้ไปเป็นมุสลิมแบบเต็มตัว นะคะ ฉะนั้น นะคะ นางบี จากที่จะต้องเช็คบิลนางบีไม่เช็คบิลเลยนะคะเมื่อเจ้าขา นางบีเข้าใจ นางบีเป็น cancel บิลแทนก็แล้วกัน นะคะ ฉะนั้นเมื่อเจ้าขาสิ่งหนึ่งที่นางบีอยากจะเตือนไว้ อย่าหาว่านางบีเว้าใหญ่อย่าหาว่านางบีเว้าใหญ่กันแล้วกันถ้าเกิดว่า ผู้ใดที่ ผู้ใดเกิดอีหยังจังซี่นะคะปล่อยให้เขาไปเถอะ เด้อมือเจ้าเด้อ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากโจมตีนางบีจริงๆนะมือเจ้าขา เรา ผู้ใดที่อยากโจมตีนางบีอีหลีจังซี่นะคะเรา นางบีถามผู้ใดแบบว่า เว้าไปกับสิบ่อันนี้อีกเนาะมือเจ้าเนาะ บ่ฮู้สิว่าจังไดอีกนะคะ ไม่พูดดีกว่า นะคะเขาส่งข้อความมาขอโทษนางบีค่ะมือเจ้าค่ะเขาส่งข้อความมาขอโทษ นะคะในสิ่งที่น้องทำลงไปน้องเองก็ยอมรับผิด น้องเองก็ยอมรับนะคะว่าฟังความข้างเดียว น้องเองก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดให้อย่างทีท่วนเขาไม่ได้คิดถึงผลที่มันจะตามมา เนาะ
ชิมบ่
อะไร
ชิมนี้หนึ่งครับ
ปลา
นั่นแหละมือเจ้าค่ะ
ส้มตำดิ
เป็นสำดับ
เย้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมือเจ้าค่ะ
ใส่
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน นี่แหละ เขาเรียกว่าผลของการกระทำ เขาเอิ้นว่าผลของการกระทำมันก็สิเป็นจังซี่ เวลาผู้ใดสิเฮ็ดอีหยังนะคะเมื่อเจ้าจะต้องคิดเบิ่งดีๆนะคะสิต้องคิดเบิ่งดีๆว่าเฮาน่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเฮาน่ะ บริสุทธิ์ขนาดไหนดีขนาดไหนนางบีไม่ใช่คนดีนะคะมือเจ้าขาในอดีตเองนางบีก็ไม่ใช่คนดีเลยค่ะนางบีกินเหล้านางบีเที่ยวค่ะมือเจ้าขานางบีเฮ็ดบัดสุยางค่ะ ยกเว้นยาเสพติดนางบีไม่เคยยุ่งเลย
ตำบักหุ่งอีกแล้ว
นะคะ นางบีไม่เคยค่ะมือเจ้าขาในเรื่องจังสันพวกยาเสพติดว่าเอาค่ะ นางบีเคยหมดค่ะ นางบีเคยเล่นน้ำเต้าแล้วตำรวจไล่จับค่ะแม้กระทั่งกูเล่นตาละบาท2 บาทตำรวจยังจับกูเลย อีหลีค่ะนางบีเองก็ไม่ใช่คนที่ดีนะคะเมื่อเจ้าขา บ่แมนค่ะ ฉะนั้นแต่ว่าการที่เขาแบบว่ายุ่งเรื่องของผู้อื่นเขาแล้วมันกลับมาทำร้ายตัวเรานะคะ เขาก็ต้องไปเฮ็ดดอก นะคะเราไม่ต้องไปทำหรอกค่ะเมื่อเจ้าค่ะเราไม่ต้องไปยุ่งหรอกปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไป เนาะ ให้เขาขอโทษผ่านสื่อผ่านโซเชียลอันนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของเขาเลยค่ะ นะคะแล้วแต่เลยค่ะ อยู่ที่จิตสำนึกของเขาเลยค่ะนางบีคือนางบียกโทษให้
โอเค
นะคะนางบียกโทษให้ค่ะนางบีไม่ติดใจเอาเรื่องนะคะนางบีไม่เช็คบิลค่ะนางบีขอ cancel บิลแทนก็แล้วกัน เนาะในเมื่อน้อง เขายอมรับผิดในเมื่อน้อง เขากล้ามาขอโทษในเมื่อน้องเขารู้ว่าเขาทำผิดนางบีเองก็พร้อมที่จะให้อภัยค่ะ นางบีไม่ใช่คนที่ใจจืดใจดำขนาดนั้น นะคะมันก็อาจจะเป็นบทเรียนของเขาด้วยนะคะที่แบบว่าต่อไปนี้นางบีก็หวังว่าน้องควรที่จะทำอะไรก่อนที่ ควรที่จะคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปเพราะว่า มันเป็นผลของการกระทำทุกคนเข้าใจบอ นะคะมือเจ้าค่ะทุกคนเข้าใจที่นางบีบอกแม่นว่ามันเป็นผลของการกระทำ นะคะ ให้เขาออกมาขอโทษไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่เขาเลยค่ะนางบีคือนางบีไม่ติดใจแล้วนะคะมือเจ้าค่ะนางบีเองก็ได้ฮู้แล้วนางบีก็ได้เห็นสิ่งที่น้องทำลงไปและผลลัพธ์ที่น้องได้รับมันเป็นยังไงนางบี ก็ได้เห็นแล้วนะคะมือเจ้าขา บ่เป็นอย่างค่ะทุกคนหยุด ให้ทุกคนหยุดก็แล้วกันนะคะถือว่านางบีขอ เนาะถือว่านางบีขอค่ะ เพราะว่านาง